โอ้ยเช่นนอกโคตรหนักเลย
โอ้ย แม่งน้ำไหลด้วยเหี้ยขยะเนี่ย
เหม็นเกินเนี่ย
โอ้
อะไร
พี่ ดูดิ ถุงเนี้ยเหลือโคตรเยอะ
มันมึงแดกต่อเลย
ไม่เอาอะพี่
พรุ่งนี้ก็เฮี้ยเกิน เอามากินได้ทำไมเอาไปทิ้งไม่ได้วะ แม่งชาติหน้าขอให้เกิดเป็นขยะเปียก
สาธุ มันเหม็นนะพี่
เล่นอะไร
อ๋อพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เก่งนะพวกมึงเนี่ยสแตนก็สวย วงโยก็ดี บอลก็ชนะ
กันนิดนึง
นิดนึงอะไรวะ
เก่งไง
อ๋อ ขิงเดี๋ยว
เดี๋ยวขาด้วย
แต่ผมว่าเฮียก็หล่อขึ้นนะครับ ช่วงนี้แบบว่าหน้าใสราศีจับ สงสัยธุรกิจไปได้ดี
แซวกูอีกคนเดี๋ยว เรื่องค่ากองอะ ไม่มีอะไรติดค้างแล้วกูได้มาครบแล้ว ยังไงก็ฝากเรื่องชมรมด้วยนะ รักมาให้เยอะๆเดี๋ยวจบไปพวกมึงจะคิดถึง
ครับเฮีย
เอ๊ะ ไปละ
ครับผม เฮียสวัสดีครับ
โน่ อ้าวโอมจะอยู่อีกนานปะเพราะเราอยากเจอ
แป๊บเดียว ไม่ กลับละ
อ้าว
ไอโอมกูไปด้วย
ผมไปด้วย อันนี้คืออีกตัว ดูมีอะไรบ้าง
เปล่าแค่จะมาชมเฉยๆเพราะวันนี้โรงเรียนโน่เท่มาก
แล้วโน่
ก็เท่มากเลยครับยิ่งใส่ชุดเนี้ยยิ่งเท่
อยู่ละอยู่ละ
<laughs> แล้วเดี๋ยวน้องจะไปไหนต่อเปล่า
ไม่รู้ดิ
มันไปกินข้าวกับยูนะ นะ
ได้ แต่ขอไปเปลี่ยนชุดกันดิ
ได้
เฮ้ยแล้วก็ ช่วยเก็บด้วย เอาถุงไหนดิตรงนี้มีแมลงสาบอันนี้งู
ดีใจจังสองคนนี้สนิทกันด้วยอ่ะแบบเนี้ยจะได้มา double date กันบ่อยๆเนาะ
ฮะ ดับ ดับ
ยูหมายถึง ไปเที่ยวสี่คนก็ได้ ไม่ใช่เดทก็ได้
อ่า
เออโน่แล้วทำไมโน่ได้ใส่ชุดหมีด้วยอ่ะ ไหนบอกว่าอดไง
ของไอ้ปุณมัน
อ้าวเหรอ แล้วเขามีของผู้หญิงบ้างไหมอะยูอยากใส่บ้างอ่ะ
จะใส่ระยู ร้อน
อ้าว ของโปรดโน่เดี๋ยวยูตักให้นะ
อือฮึ
กินเยอะๆเลย
อ่า
ไม่ตักให้เราบ้างเหรอ
นี่ไงครับกำลังตักให้เลย อืม เฮ้ย ขอนั้นบ้างดิ
เฮ้ยไม่ให้
ขอชิ้นนึง
ไม่ให้
คำเดียว
ไม่ให้
เอ้ย
อะไรเฮ้ย
เอ้า
แน่จริงมึงก็เอาให้ได้ดิ
โน่เดี๋ยวมันร่วง
เฮ้ยแต่มันหก
ก็เอาลงมาดิสองชิ้นเดียวเอง
เฮ้ย ไม่
ที่ยูบอกว่าอยากไปเที่ยวสี่คนอะเอาจริงไหม
อืม เอ็มจะไปเหรอ
อืมพอดีคุณแม่เราอะแลกแต้มบัตรเครดิตเอาไว้อะได้เป็นห้องโรงแรมที่หัวหิน2 คืนเลย อาทิตย์หน้าคุณว่างนี่
เราก็ว่างโน่ก็ว่าง
ฮะ
ก็โน่บอกอยู่ไงว่าหลังงานบอลโน่จะว่างอ่ะอืมโน่ว่างเหมือนกัน
อ่า
โอเคงั้นเดี๋ยวเราบอกให้แม่ล็อกคิวไว้เลยนะ
อืม
ถึงบ้านแล้วบอกด้วย
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย
บาย ไอโอมโทรมาว่ะ
อืมครับติด
ฮัลโหล
อยู่ไหนไอ้เหี้ยเขามากันครบแล้วเนี่ยเร็ว
เอ้าเชี่ยเราถ่ายกูอีก
รถมาแล้ว ไปกัน
เออ ขอบคุณครับ
เฮ้ยพี่ฟิวหลุดพี่ฟิวจ่ายพี่กิต ไอ้โอมไปดิไอ้โอม เงียบๆดิน้องนอนอยู่เว้ย
มึงมานอนเฮียตรงนี้เนี่ย
อย่าไปด่าน้องเดี๋ยวฟังมันลูก
เม็ดเยอะชิบหายพุ่งพานกลับบ้านไปเลย
ผมไม่กลับ ผมจะกลับพร้อมมั่ม
ไอ้มั่มมึงกลับบ้านไป
เอ้าพอ ถ้าพวกมึงจะให้มันกลับอ่ะ มึงก็ต้องกลับด้วย
ฮะ กูเกี่ยวอะไร
ก็บ้านมึงอยู่ใกล้มันน่ะ มึงก็ต้องไปส่งดิ
ใช่
เปอร์ แล้ว ไอ้วินไม่มา
มันเกากับพี่มันไปแล้วอ่ะ
ฮะ ไงชมรมดนตรี อิ่มกันยังครับ
ยังเลยพี่ คนไหนสักจานดิ
เออแล้วโน่อะ นั่นไง ที่มึงอยู่นู้นอะกูพาไป
ไป
ดูให้พี่นั่งหน่อย
เอ้าปุณ นั่งนี่
นั่ง
กว่าจะมานะมึง พวกกูกินจะเสร็จแล้วนะ
กีฬาชิบหาย
จริงช้าชิบหาย
ช้าไป มัวแต่กินข้าวอยู่กับสาวหมูท้าแล้วแม่งยังก่อยอ่ะ กวนไปแล้ว
โน่ ไปกับแฟนมาเหรอ
ใช่ดิพี่ แฟนพี่โน่นะเป็นสาวญี่ปุ่นคาวาอี้อย่างนี้เลย
ถูกต้องครับแบบนี้สเปคกูเลย
ไอ้ป้า
ครับพี่
จัดการ
ได้พี่ เฮ้ยไอ้น็อต แดกดิ
วิน่ารักจัง
ยิ้มตลกเหลืองเลยอ่ะ
ตกลง โน่ไปกับแฟนมาจริงไหมเนี่ย
แฟนอะไรเพื่อน
เฮ้ยถ้าเพื่อนกูเอานะ
ไม่ได้ครับผมคนนี้กูจอง
ถ้างั้น ก็แปลว่าโน่โสด
โสดดิ
เอาดีๆมึงแน่ใจมึงให้กูพูดเปล่า
เฮ้ย
อ่ะได้ไงโดนกัน
โอ้โหกูอีกแล้ว
ไอเอิญแต่กูว่าคนที่น่าจะไม่โสดควรจะเป็นมึงนะเว้ย ประธานเชียร์แม่งขายออกทุกปีฮอต
จริง
จริงเหรอพี่ ผมอยากเป็นประธานเชียร์บ้างจะได้มีแฟน
ไอสัตว์เรื่องของผู้ใหญ่ไม่ต้องยุ่ง แดกเข้าไป
แฟนกูอยากมีแต่ก็แบบ มันไม่ใช่ใครก็ได้ป่าวะ
มึงไม่พูดเหมือนเล็งใครไว้อะ
ใช่วะ
ไม่บอกเอางี้ ไอเอิญ เดี๋ยวกูให้มามตีลังกาให้ดู2 ทีมึงบอกกูได้ปะ
ก่อนจะตีลังกา มึงเบากันได้ไหม
อ่ะโทษ เก่งหน่อย เฮ้ย มึงเหม่อเลยเนี่ย เออ กิน
ไหนๆก็มาพร้อมกันละ โชด
มาดิวะ
เล่
มา
เฮ้ยเดี๋ยว
มามิกมา
เราปะเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยแค่นี้มึงรู้ไม่ออกวะ
ตาบอดเหรอวะ
น้ำเปล่าครับกระดกเว้ย
ไอ้เปอร์ มึงทำอะไรตรงนั้นอะ
มาดูดิโคตรดีอ่ะ10 เต็ม 10
เฮ้ยไหนวะ โอ้ยเชี่ย ยังแจ่มอ่ะ ไอ้กอง
กูเกรซค่ะ
เกรซี่
มากเก่งมาก